อะไรอะ
นี่อ่านคอมเมนต์อยู่
เราต้องกดดิสใช่ไหมเราต้องกดอันนี้ป่ะ
อะไร
เอ้า
เอาเอา ขึ้นมาเต็ม
ไม่ต้อง
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
เขาพูดเลยนะ
ทุกคนไม่ต้องมาอินเวนต์ลูกฉัน ทุกคนดูอย่างเดียวพอ โอ้ยเบี้ยวแล้วเนี่ยเพิร์ด
ไอ้เพิร์ด อยู่เช็ดดิอยู่เฉยๆดิ
โคตรสนเลย ไหนมาไหนมาไหนมามาที่ไหนพี่ดูพูดเลยอันนี้ไลฟ์พี่อ่ะ
หนูเปิดอ่านคอมเมนต์หนูอ่านคอมเมนต์ในใน
สวัสดีครับทุกคน ผมเบิร์ดธนพลครับ
อุ้ยแต่แต่ แต่
ผมชาวร็อกครับ
ไม่ใส่ไม่ใส่ผมไม่เคยทำแบบนั้น
ผมโคตรโคตรเปรี้ยวเลยครับ
ไลฟ์
กินเข้าไปไม่ต้องพูด
หนูน้ำให้พี่หน่อย
ได้ได้
ปวดหัว
อยู่น้ำเหรอ
ถ้าพี่มากอดเธอจะพี่พี่พี่มากอดใช่เพลงนี้มันร้องอย่างงี้ไหม
อยู่น้ำเหรอ อยู่น้ำเหรอ อยู่น้ำเหรอพี่
จะบอกว่าเอาดิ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 
เร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยเซ็นเซ็น
เร็วขอถึง
น้องเซ็นเงินเสร็จแล้วดูพูดยังไม่หยุดเลย
ผมคงอยู่ไม่ไหว
น่ากินเข้าไปไม่ต้องร้อง
ถ้ามีพี่มาคอย
อ๋อ น้องเซน
เฮ้ย กูอิ่มแล้ว
ทำไมอยู่น้ำเหรอ
กอดได้ไหม ถ้าไม่คุยผมคงนอนหลับอาการไม่ค่อยดีก็อยากจะคิดถึงพี่ทุกทีเออ if you wanna
ไม่ต้องอินเวนต์การจ้าไม่รับจ้าดูอย่างเดียวจ้า
อยากให้เราลองลองทดลองลองทดลองลอง
มึงร้องเพลงใหม่กูไม่ได้ดิ กูยังร้องเพลงใหม่มึงได้เลยคิดดูดิ
ลองได้ ผมก็ร้องได้ทำไมจะไม่ร้องได้
เฮ้ยร้องได้
อยากให้ ลองรัก ร้อง
จะบอกว่าเอาดิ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยมองก่อน
แต่มันร้องอย่างงี้
พี่พี่ต้าหยิบกองนี้มาหน่อย
แม่ใครเอาน้ำไหมแม่
พี่เถอะพี่ต้าหยิบกองนี้ มามาวางหน่อย
จะบอกว่าเอาเอาดิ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 
เอาไปเร็วเร็วอ่ะ
จะบอกว่าเอาดิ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 
ตามไปไหนตามเขา เข้าเข้าก่อนเลยไม่ใช่
แล้วคืออะไร ติ๊กต็อกเธอแต่เธอไม่อยู่ในกล้องเลยนะ เดี๋ยวถ้ากระดาษเปียกแล้วฟาด เรียงสามเลย
จะบอกว่าเอาดิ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 เอ้ยเอ้ยโอเคโอเคไม่เอาละกูว่ากูพอ ว่ากูพอ
ปกติเขาไลฟ์เขาไลฟ์แล้วเขาพูดอะไรกัน
ก็พูดไปเรื่อยแล้วก็อ่านคอมเมนต์เนี้ย แต่คอมเมนต์เราอ่านไม่ได้เพราะตัวเล็กมัน
เดี๋ยวพี่ดูอ่านอ่าน
เขาบอกว่าใคร unbox ครับ
อะไรอ่านบอก
อะไร
ใคร inbox ครับ
โห
มันแต่ก่อนมันตัวใหญ่ นี่อ่านตัวใหญ่
เออ
เออ
หนูหายใจไม่ออกเลยครับพี่
ชินเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า
ฟังไม่รู้เรื่อง
เย่ I'm Philippine now ฮะ
แล้ว tomorrow อ่ะ
Tomorrow Philippine now ไปตั้มเลย
น้องพี่จูคือ
เออพี่มาร์คไปไหนไลฟ์
น้องพี่จู
เสร็จแล้วอาบน้ำอยู่ไปไปเรียกเขามาสิเดี๋ยวเขาจะมาชุดนอนนะ
เสร็จเสร็จแล้ว จบเลยจบเลย เออเดี๋ยวไปเรียกมาเลย
ชุดนอนเขาน่ารักนะ
ชุดนอนเขาก็นะแล้วก็ดีบหัว
หน้าตามตามพี่มาร์คดิ
อ่ะ
ตามพี่มาร์คมาดิ
อยู่ไหนอะอยู่อยู่
อยู่ข้างๆแม่มั้งหรืออยู่ตรงฝั่งตรงข้ามวะ
เพิ่งมาครับทุกคน
ห้องน้ำก่อน
เพิร์ดไม่อยู่นะครับ
รักซานต้าที่สุดในโลกแต่ซานต้าอยู่ไหนคะ
ต้ามานี่เรา มาหาพี่ชายสุดที่รักก่อน
ฮะ ที่หนึ่งเหรอพี่
ไม่
ที่หนึ่งเหรอ
หนักต้าหนักเดี๋ยวนี้หนักเฮ้ย โอ้
ตาเหรอ
ไม่ไม่
ไม่พี่เพิร์ด
ไม่กินมอไก่
ตาเพิร์
โอ้โห คน
ไอ้หนู
ดูดูมันทำ
ทุกคนเพิร์ด
ดูไอ้เพิร์ดมันทำดิ
แกล้งจูอ่ะ
ดูมันทำดิดูไอ้เพิร์ดมันทำดิ
เห็นไหม ทุกคนหล่อเลยอ่ะ
พี่จงพี่จงเอาเอาช็อกโกแลตไหมพี่
เพิร์ด
เข้าเข้าไป
เฮ้ย
ไม่ชอบไม่ใช่ผม
เพิร์ดเอาดิเพิร์ดดิมึงหนักอะกูว่ามึงหนัก
ไม่ใช่ ไม่หนักเลยไม่
เพิร์ดเดี๋ยวนี้มึงหนัก
ไม่จริง ไอ้พี่ทำ
เพิร์ดพูดจริงจากใจกูว่ามึงหนักเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะ แหมวันนี้ถึงคนแรกใช่ไหมพี่เลย
ใช่
ถึงคนแรกเพราะมึงโดน
โอ้โหคนแรก
แต่ทำไม
หลอก
แต่บ่นมาเป็นสองชั่วโมงนะการถึงคนแรกของเขาอะเราเป็นสิ่งที่ดีเราเป็นสิ่งที่ดี
ไม่แม่ผมแม่ แม่ผม
ขอให้มีวันดีๆเขาบอกอย่างนี้
ขอให้มีวันดี
เออถ้าอยู่กับมันสองคนไม่มีวันเป็นวันที่ดี
เนี่ยผมว่าแขนเสื่อมครับผมไม่ดี
เฮ้ยมีคนมา
ๆใครใครใคร
ไปรับดิ
Who are you
หัวยูหัวหัวเอา
On the book
อืม
เกิดเข้ามาเข้ามา
มึงยังรักกูอยู่ปะวะ
ใครล็อกอ่ะใครล็อกอ่ะ
รักสิไม่รักก็โอ้โหจะมาทำแบบนี้เหรอพี่พี่ชัย
มีมีคนล็อกเหรอ
ต้องไม่เราเล่นกล้ามมาไงประเด็นเท่แล้วเขานัดกี่โมงวันเนี้ย เห็นไหมล่ะ
อืม
แม่ครับอัน
อ๋อ
โอ้โห
นี้ยังครับ
น้ำน้ำ
มาถึงแบบถึงสิบเอ็ดห้าเก้าอ่ะ
อ๋อเด็กเด็กเอาน้ำเอาน้ำไปด้วยนะ
แม่ครับอันนี้ยังเสร็จ
นี่ก็ไม่ดูเลยนี่ก็ไม่ดูอะไรเลย
แค่เพิ่ม เฮ้ยเฮ้ย
เราก็พูดภาษาไทยกับเขาว่าเข้ามาเลย
เฮ้ยโคตรเท่อะพี่
โคตรเก่า
โอ้โหหนัก
เสื้อเขาอืม
อืม แล้วมีหมาด้วยขอบคุณครับ
อันนี้ก็ไลฟ์ TikTok เก่งนะมีของคุณครับด้วย
มึงมึงไม่เอาอะไรเลยอ่ะคือมึงไม่เอา
อะไร
เอ้
อะไรเลยมึงเอากูมานั่งใช่ไหมมึงไลฟ์แล้วมึงก็มึงก็เรียกคนเรียกคนมา
ยขอบคุณครับขอบคุณนะ
ไม่เอาไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาพี่พี่เราดังไง
แบ่งเงินให้ด้วยนะเนี่ยอยู่ในจอ
เราเราพี่เรามัน
เออ
เยอะ
ดังเออ
แบ่งเงินให้กูด้วยนะ
อันไหนบ๊ายบายหน่อย สวัสดีครับผมจูเนียร์ ผมมาร์คจูเนียร์
จูเนียร์มา
โดนตัดละค่าตัวโดนตัดไปแล้วเนี่ย พูดผิด
พี่มาร์คไหนได้ตามไหม ฮะ ได้ตาม
อาบน้ำฮีบอกว่าอาบน้ำ
ไม่สีมันไม่เท่ากันเลยนะ
น่าจะอาบน้ำอยู่มั้งโหจบเลย
หนักเลย
หนึ่งหนึ่งห้า
เอาเอาไอ้บุ๊กเลย
หมดนี้คือหมดเลยครับ
ครับผม
ใครใครวาดใครวาดใครใครวาดโปสเตอร์กูเป็นฟันดำ
ไม่มีมันไปโดนหมึกไอ้ข้างล่าง
หยุดดิ
จริงๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่เป็นไร
อ่ะ
ตอน
become
เครื่องว่ะ
แล้วปกติพูดเลยอะไร
ไม่ได้พูดเลย
แป๊บนึงให้
ตาต้าเขาเรียกตาต้า
โดนโดนโดนเรียก
อ่าคนต่อไปบุ๊กกี้นะบุ๊กกี้บอกกำลังมา
นะนะ
เธอคงอยู่ไม่ไหว
ชอบชอบ
เธอมีพี่มาคอยกูชอบเพลงนี้นะเอาความจริงอะ
ชอบไหม
เออ
ไม่จะร้องเลยบอกชอบหนู
เอ้าก็กูไม่กูจะร้องแบบมึงไม่ได้
ไม่ไม่เอาไปร้อง
จะบอกว่าชอบก็บอก
แล้วหนึ่ง
เฮ้ย พี่บุ๊กมา
นี่
อ่ะอ่ะ
มันไลฟ์อยู่มันไลฟ์อยู่
ช่วยด้วยช่วยพี่ดึงด้วยถ้างั้นอ่ะอยู่นั่นน่ะช่วยพี่
ไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวแม่อันนี้ให้มันเดี๋ยวแม่เอาเดี๋ยวแม่เอานี่พี่บุ๊กไปไปเซ็นที่นอนก่อน
ใครเซ็นเสร็จแล้วบ้างอ่ะ
จะบอกว่าเอาดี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 
หมดแล้วเหลือบุ๊กกับฟอสครับ
แล้วเหลือเหลือเหลือพี่กับ
เหลือพี่กับพี่ฟอสครับ
อันนี้ไม่ไงเนี่ย
เฮ้ยนี่อร่อยพี่
มันมากันไวจัง
เอาติง
ไม่อร่อยอ่ะ
ฟอสพี่มาร์คคนแรกเลยว่าพี่มาร์ครีบ
เอาไม่ค่อยชอบ
อะไรอ่ะข้าวโพดเหรอ
อืมไม่เอา
พี่มาร์คจะไปอย่างก่อนมา
อ่ะพี่
อืมเออนี่
อืมอันนั้นพี่อัน
อันนี้คือไลฟ์ไลฟ์ TikTok เหรอ
อะไรที่ตอบ
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ ไปแล้ว อันนี้อร่อยใช่
เออสลับห้องเนาะ มาร์ค
อืม
เรามาทำอะไรฮะ
ฮานาบิ
พี่บุ๊ก
ครับ
พี่จะเซ็นก่อนนะเดี๋ยวจะรอพี่จูเสร็จ
เอาจูจูก็ได้
เรา
จะบอกว่าเอาดีเอาดีเอาดีมันร้องไงไหนไหนร้องให้ฟังหน่อย
กี่กี่อันอะ สองร้อยเหรอ
สามห้า
แฟนๆอยากได้ยิน
เอ้
เอ้าเดี๋ยวพี่บอกฟัง
เอาดิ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 
เธอบอกอะไรนะ
จะบอกเอาดิเอาดิเอาดิมาดิเย้
แล้วทำไมไม่เห็นหน้าตัวเองเลยอะเอาเอาแชทลงเหรอ
แล้วไงต่อ
เพราะว่ามองไม่เห็นแชทไง
กดไงกดนั่น
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
ทำไงอึ๊บ
คิดดูดิโอ้โหพี่
ทำไงอ่ะ
พี่ยูเล่นเก่งโง่
ทำไงอ่ะ โอเควันนั้นไลฟ์ไงไลฟ์กินส้มตำไปด้วยแทะปากเป็ดไปด้วย
สภาพผม
เราคนก็แคปไปลงจบเลยชีวิต
ได้หล่อตายอะไร
กูชอบนะเพลงเนี้ย
ใครไลฟ์อันนี้เพิร์ดไลฟ์เหรอ
ใช่
ตายแล้วก็สั่งเนื้อย่างมาเนื้อเหนียวมากก็เลยบอกว่าเนื้อเหนียว
กูว่ากูฟังครั้งแรกกูงงๆกูไม่ค่อย get แต่หลังๆกูเริ่ม get ละ
คือ
เธอคงอยู่ไม่ไหวเนี่ย
คือทำไมอ่ะ
ตอนฟังแรกกูไม่ค่อย get
ทำไมตอนแรกไม่แล้วตอน
เฮ้ยใครซื้อมาดิใครเอามา
ผมไปขอพี่มา
ไปขอพี่อ้อมา
อ๋อเขา
อ๋อเออไม่ไหวใช่
ไม่เอามาเหรอ
มันมันอยู่อะ
สุดไหมกิน
น้องน้องต้องเอาเก้าอี้ออกมาเพื่อได้นั่งวะ
กินก่อน วันงาน สุด
น้องเอาเดี๋ยวก่อนนะหนูเอาเก้าอี้ตรงนั้นออกมาดิ
บวมตุยเออ
แม่แม่แม่เอานี้ไปให้มัน
เดี๋ยวเพิ่นไม่นี่อยู่แล้ว
นั่งเลย
อ่ะเราจะได้ช่วยพี่เขาด้วยช่วยพี่
เดี๋ยวนั่ง
เร็ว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 คนรออีกเยอะจู้
ช่วยช่วยจัด เออคนรอเยอะมาก
กูเพิ่ง มาเมื่อห้าทีแล้วกูจะเสร็จแล้ว
แล้วใส่ช็อปทำไมอ๋อไม่ใช่ ใส่ช็อป
นะ
ใส่ช็อป
พี่บอย
นึกว่าไหลรักใส่ละ
นั่งจะได้จะได้
เฮ้ย มึงหยุดดิ
เนี่ยเออพี่พอพี่พอนั่งแม่เดี๋ยวแม่อยู่นี่
อ่ะช่วยช่วย
ยังไม่เสร็จเลยนี่
อ่ะ เออเห็นไหมเออนี่ไงได้แล้วได้ไง
ไอ้ตั้งมา อ่ะตั้งมา
แม่จัดตำแหน่งให้
งั้น
สายตาไม่ค่อยดีก็กลับไป
งั้นงั้นให้บุ๊กมาไหมหรือว่าอะไร
นี่จะเสร็จแล้วนะ
คิดถึงพี่ทุกสิ่ง
อยู่ก่อนพี่บุ๊กอยู่ก่อน
อยู่อยู่ไม่พี่
ไอ้ห้องใคร
ห้องแม่
ห้องแม่เลิกได้แม่บอกเลิกเต็มที่ได้เลย
อืมเพิร์ทเป็นคนดีนะเพิร์ท
นะครับ
อยู่ ดูหน้าแม่มึงด้วย
โหนี้ยับเลย
หนูมันยับอยู่แล้วเพราะว่า
เพราะเพราะมันแพ็คมา
ยับยับเลย
ดูแกบเลย
หมอ I love you Santa สุด
จะเสร็จแล้วลูก พี่บุ๊กห้านาทีอยู่ไปเลยไม่ต้องกลับขี้เกียจนะ
เอ้ยเคยเห็นตัวนี้ที่เป็นพีอ่ะ
อ่าเสร็จเร็ว
ดาวมาสิดาวมา เอา นี่นะครับทุกคน
โดนแบน
นี่คือนิสัยของจูที่แท้จริงนะครับทุกคน
เดี๋ยวเขาโดนแบนแล้วช่องใคร
เอ้ยโดนแบนใช่ป่ะโดนแบนโดนแบนใช่ป่ะ
ช่องใคร
ด่ามาด่ามาให้ทุกคนรู้
ใจ
ด่ามา
แล้วช่องใครช่องไอ้นี่
เอาเอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ใจเย็นใจเย็นค่อยด่าค่อยด่าโอเคเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
โอ้ย อยู่เฉย
โย บุ๊กไม่งั้นบุ๊กไม่ได้นอนนะมันช้านะ
อยู่เฉยไม่งั้นกูจะพ่นคำหยาบออกมาเรื่อยๆมึงจะโดนแบน ไม่กลัวเลยไม่เอาเลยเลย แก๊งเราเนี่ยไม่เอาเลย
เออไปไปไปต่อต่อต่อ
เดี๋ยวมีคำเตือนมาละฮะเลย
ไปต่อต่อต่อ ให้ผมมาแล้วกันครับ
หนูจะเสร็จแล้วนะ
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
อะ เพื่อนจะกลับแล้วไปบอกเพื่อนหน่อยเพื่อนไม่ยอมเพื่อนจะกลับห้องแล้ว
กูจะเสร็จแล้ว เฮ้ยไปไปไปคุมพี่มึงดิเอาพี่มึงกลับมาจะเสร็จแล้ว
พี่
นั่งรอนี่แหละแม่ยังไม่อาบ
โอ้ยลูก
เดี๋ยวผมชอบที่แคบแม่
ฮะ
ชอบที่แคบ
ไปดูไปดูไปดู
ข้าวโบย
ไป ไปดูบุ๊กชอบที่แคบไหมไปดู
อยู่อยู่ดูดูพี่บุ๊ก
บุ๊กชอบที่แคบ
อืมโอ้โหพอดีเลย
ดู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 พี่บุ๊กดูพี่บุ๊ก
พี่บุ๊กรู้สึกไงบ้างวันนี้มามา Perfect สิบ Liner
ปวดหัว
เรามาเรามานอนคุยกันทำไม
โอ้โหปวดหัวมาก ชอบที่แคบครับ
เออ
รู้สึกว่ามันปลอดภัย
เออแล้ว
ไม่แค่แค่หนีจากเพิร์ธก็คือปลอดภัยแล้วครับ
มันโอ้โหพูดแบบนี้มันมันมันแย่มากเลย
ไอ้เพิร์ดหนักนะช่วงเนี้ย
หรือไม่จริง
ไม่จริงไหม
พูดจริง
เพิร์ธหนักแล้วอะ
ตอนนี้สบายใจไหมไม่
สบายใจมากไปไปอยู่กับจูจูแล้วไป ไปเพิร์ธไปเร็วพาต้าไปด้วยเร็วไปอยู่นู้น
ไปลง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 
พี่บุ๊กไม่เกินห้านาทีเลยไม่เกินห้านาที
ลงลงไปนอนด้วยกันเลย
มา
เลย
มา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 
ลงลงลง
ลุกไม่ได้เลยประเด็นลุกไงวะ
ไอ้เพิร์ธมึงลุกก่อนไอ้เพิร์ธมึงลุกก่อน
ไอ้ต้าไม่โคตรแสบเลย ไอ้ต้า
ไอ้เพิร์ธมึงลุกก่อน
ไม่มันลุกไม่ได้พี่
ไอ้เพิร์ธลุกก่อนไอ้เพิร์ธลุกก่อน
มาช่วยช่วยช่วยโอ้โหต้าไม่ง
ช่วยตาลงมาด้วยเอาตา
ช่วย ไอ้เหี้ย
สีมันไอ้เพิร์ธสีมันสีมันสีมัน
แม่งดื้อไม่ไอ้ต้าไม่ใช่ไม่ใช่พี่มึงอย่าจี้กูดิ
ดื้อใช่ไหม เฮ้ยลุกตาลุกตาลุก
ลุกลุก
ลุกลุก
มันต้องลุกทีละคน
กูจะสามสิบอยู่แล้วเพิร์ธ กันเดียวกูไม่ค่อยดีแล้ว
ไม่แล้วใครดันลงมาไอ้ต้าดันลงมา
สองนาทีครับพี่บุ๊กพี่บุ๊กสองนาทีครับสองนาทีครับนับเลยจับเลย
โคตรแย่
เสร็จ
เกือบแล้วเกือบหัวแตกแล้ว
สนมาก
เร็วจู้
หนูมันให้ตำนานหัวแตกที่ฟิลิปปินส์มาแล้วลูกไม่ต้องทำตาม
เดี๋ยวไปแล้วนะจ๊ะ
ไม่เคยหัวแตกที่สิบปีเลย
ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน
จริงก็นี่ไงเป็นรอยเลย
สรุปเรามีน้ำเพิ่มไหมครับ
นั่นครับอยู่ข้างหน้า
เจอกันฮะ
บ๊ายบายทุกคน
ซ้ายมือ
แม่ขอ
อยู่ข้างหน้าซ้ายมือมา
ไปครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
แม้อันนั้นยังไม่เสร็จ
แว่นอะไรเนี่ย
ไปแล้ว
ฟิลิปปินส์
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ไฮ กดยังไงต้า
อืม โอ้โหแหม